ดูดูเห็นพี่เบิร์ดไหมสวัสดีจ้าพี่เบิร์ดก่อน
มีสวดมนต์ใหญ่พรุ่งนี้นะครับ ผู้ใดอยากซื้อ อันเอียงกับพวงมาลัยมาไหว
ผู้ใดสอนแลบลิ้น ฟัง
พาก็ซื้อมาได้อมืออื่นเด้อ
ผู้ใดสอนอีหลาแลบลิ้น
ปีใหม่
มาหันเห็นสิล่ะ ผู้ใดสอนแลบลิ้น
อย่าไปสอนน้อง
ควายควายควายอยู่ไหนควายควายควาย
นี่แม่แตนก็มาครับมื้อนี้แม่แตนแม่แตนก็มา
แซ่เพียงให้คุณอุ้ยในเด้อมืออื่นเด้อเก้าโมง
รับแล้วเก้าโมง
ถ้ามันดังฝ้าพา อืม
เก้าโมงผมยังบ่ได้ตื่นครับ
เรามั้งในกรอบพี่
เอามาเท่าไหร่ก่อน
เนี่ย ธรรมดาน้องสิทำใจ
คนละเพลงคนละเพลง
อุ้ยไปซะ
คนละเพลง
มามาละ
คนมาโน่โน่โน่ บอกไปนอน
เดี๋ยวหนูไปนอนไหม หนูไปนอนไหมคะ ไปนอนไหม
<laughs>
อยากจับ
มันอยากจับ
คนสวย
เบื้อง
คนสวยก็มาไหว้พระเหมือนกัน ไอเพชรตีนี่
เจนนี่จันทองอีก
เอิ้นพี่แพรว่าหรือแพรว่าพี่แพรว่า พี่แพรว่า
เพื่อนน่ะมันอยากจับอยากจับแก้มเอื้อย
เศร้าเลยเศร้าดังพี่แพรว่าเลยลูกเศร้าดังเลยดังแล้วว่าเป็นหยัง
<laughs>
อย่าเศร้าแต่ของลุง
เศร้าตรงไหนมาเห็น
เอาชวนพี่ชวนพี่น้องมาเขาดาวเร็วเขาดาวเขาดาว
เขาดาวเขาดาว
เขาดาวพูดเลยเขาดาว
เพื่อนน่ะ
mini heart ทำยังไง
ลืมยัง mini heart ทำไง
mini heart ทาแป้งทาแป้ง
<laughs> ทาแป้ง นี่ไงอยากจับแก้ม
เอาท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 าให้พี่แพรวา เอาทาให้ลุงหน่อยทาให้ลุงหน่อย
ให้ลุงหน่อย
โอ้ยอย่าดึงตะข้างนะ เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ โอ้ย จังไหนจังเยียง ไปยังไงไปยังไงไปยังไปยัง
นี่
สวยไหมสวยไหม
สวย
อยากได้ไหม
อยากได้โอ้ยเสียงน้อยๆเนี่ย
สวยสวยไหมสวยไหม
ผมยาวบอ พี่แพรวาสวยไหม
ลุงมานะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายหน่อยพี่แพรวาสวยไหมนี่
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายคุณย่าเป็นหน่อยเร็วบ๊ายบาย
โอ้ย สะอ่อน
ก่อนก็อะไร
บอกไปนอนตะวันโน่โน่โน่ หนูสวยบอ หนูสวยบอ
เอาบ่ได้มาทำการ
มาแต่งหน้าก่อนครับ มาเข้าดาวด้วยกันนะครับ อยู่อ่า ขอนแก่นครับมื้อนี้โนนศิลาครับ